เอาแล้วนะครับก็สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับผมวันนี้ท่านอยู่กันที่เกม Infestation Thailand นั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวปืนนะครับ The Altar SVD MK 2 นั่นเองนะฮะก็เป็นปืน SVD อีกหนึ่งเวอร์ชันที่ว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับเกม Infestation Thailand นะครับวันนี้เราอยู่กับผู้ช่วยของเราครับคุณมาร์คนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมตามนั้นนะครับผมก็เป็นปืน SVD ที่มากับ map ไม่ได้มา map เดี๋ยวเป็นภารกิจที่ไปยิงเอ่อบอสนะครับบอสตัวใหม่ของทาง Infestation เนี่ยที่แม่งน่ากลัวมากที่มันตีระยะไกลประมาณนั้นนะครับก็เรียกว่าต้องทำภารกิจนั้นแล้วก็จะได้มานะครับโดย damage เนี่ยผมก็ยังไม่ทดสอบเหมือนกันนะก็สามารถใส่กล้องได้สามกล้องเหมือนเหมือน SVD ปกติเลยฮะเป็น Swift อ่า Swift Arm Scope นะครับเป็นกล้องที่ทุกคนใช้กันนะสำหรับ วี เอส เอส นะฮะแล้วก็ Tactical Sniper Tactical Sniper Scope นะฮะหรือว่า เอส พี หก อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ Back Water Long Range นะครับเป็นสไนโอ้โหไกลมากนะฮะแล้วก็อ่ะผมเสียบกล้องปกติให้ดูแล้วกันซึ่งอ่ะเราจะให้คุณมาร์คดูครับว่าลายปืนเนี่ยเป็นยังไงวางครับถือครับเขานั่งครับโอเคครับอืมกดอ่ะโดยลายปืนเนี่ยอยู่เฉยๆก็ได้มั้ง
เฉยอยู่เนี่ย
อ๋อมันมามันเยื่อนมันขยื่นเองซึ่งลายปืนเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีเอ่อข้างหลังในพันท้ายจะเป็นเป็นเหมือนลายเหมือนเสาหินนะฮะเสาหินโบราณอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางๆปืนเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าไงวะเป็นเหมือนอักษรโบราณนะครับแล้วก็จะเขียนว่า Altar นะครับหรือว่าแท่นบูชานั่นเองนะครับอยู่ข้างหน้าเลยเป็นตัวอักษรสีเหลืองเด่นชัดเลยฮะประมาณนี้นะครับสำหรับปืนกระบอกนี้มาเอาปืนมามาทดสอบ damage กันดีกว่า
ถ้าดูดีๆนะครับ จะมีเหมือนอักษรอียิปต์ด้วยนะ
อียิปต์ด้วยรู้ได้ไงรู้ภาษาอียิปต์ด้วยวะโคตรเทพ <laughs> มาโดยที่ถ้าเทียบเนี่ยปืนก็คล้ายๆปืนกระบอกอื่นนะเช่นนี่ฮะ เอส วี ดี เอส วี ดี Electron นะครับน่าจะเป็น mark เดียวกันนะฮะ damage น่าจะเท่ากันแล้วก็ เอ็กซ์ ซี Dragon อะไรพวกนี้นะที่ผมมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทดสอบกันในโล่ต่างๆนะครับผมทดสอบกับโล่นะครับกับคนเดี๋ยวค่อยทดสอบนะฮะแล้วก็มีโล่อ่ะลืมพูดไปครับสำหรับโล่โล่ Altar นะครับเป็นโล่นี่ครับกดวางไปครับก็จะเป็นโล่สีออกไปทางน้ำตาลน้ำตาลนะฮะแล้วก็จะมีการส่องแสงที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆเรียกได้ว่าเห็นกันทั้งประเทศวางโล่นี่หืมเห็นแบบสุดๆชัดๆมากๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบกับโล่ไม้นะฮะโล่เหล็กนะครับแล้วก็ชิบินะฮะซึ่งผมเชื่อว่ากระสุนแม่งหมดแน่นอนนะครับเพราะปืน SVD เนี่ยเบาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วฮะมาผมขอยิงในโล่ธรรมดาก่อนนะฮะ ว่ากี่นัดพัง เทียบกันเทียบกัน เอ๊ะ หรือว่าจริงๆไม่ต้องเทียบอะ คือ เอส วี ดี ปกติทุกคนก็ต้องรู้ว่า damage เท่าไหร่นะฮะ อ่ะมาเทียบกับอันนี้แล้วกันนะ ผมไม่ใส่ scope แล้วกัน อ่ะใส่แบบนี้ครับ ยิงครับ นัดแรกครับ สองนัดแล้วฮะ สามนัดครับ รู้สึกว่า damage จะเท่ากับ เอส พี หกหก นะ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ อ่ะ ก็การลั่นกระสุนก็อยู่ที่ค่อนข้างไม่เร็ว แล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปนะครับ หนึ่งนัดครับ ยิงเรื่อยๆครับ อืม ห้านัดนะฮะ หกนัดนะฮะ เจ็ดนัดแล้วครับ แปดแล้วครับ เก้า น่าจะประมาณสิบสองนัดนะ อืม สิบ สิบเอ็ดแล้วฮะ สิบสองไม่พังฮะ สิบสามไม่พังฮะ สิบสี่พังครับ โอ้ สิบสี่นัดฮะ คือถามว่ามันแรงไหม มันก็แรงอะ แต่มันก็ไม่ได้แบบรุนแรงมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในส่วนของการยิงคนกันบ้างนะฮะ มา โดยที่คนที่จะยิงเรานะครับ วันนี้เป็นคุณมาร์คนะครับ มา เอาปืนไป กระสุนด้วย เผื่อยิงพลาดนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวกูยืนตรงนี้แหละ ยืนข้างๆโล่เลย
ยิงโล่ยิงคนครับ
ยิงคนนี่ยิงโล่ทำไม นะฮะ โดยที่ของเราทดสอบอย่างแรกนะครับ นั่นก็คือชุด Custom Gorilla ครับ กันเลเวลสองนะฮะ แล้วก็ K-Style เอ็น วี จี นะครับ กันเลเวลสองเช่นกัน มา ยิงตัวครับ หนึ่งนัดครับผม โอเคครับ หนึ่งนัดนะครับ นี่คือตัวละครมาวินบวกกับชุดเกราะ Custom Gorilla ครับ เลือดจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง หรือประมาณ ห้าสิบ นะ ซึ่งอีกนัดหนึ่งผมว่าน่าจะตาย เดี๋ยวผมขอปั๊มอีกนิดนึงแล้วกัน ขอเผื่อไว้ก่อน อ่ะ ยิงตัวอีกหนึ่งนัด น่า แปลว่าตายแน่นอนครับ อันนี้ผมกะ ผม จะได้ไม่ต้องตายไปเกิดใหม่ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมปั๊มให้เต็มก่อน แล้วเดี๋ยวต่อไปยิงหัวกันบ้างดีกว่า มา โอเค ยิงหัวครับผม เหลือสองครับ โอ้โห แปลว่าตายนะครับ เพราะว่ามันความแรงมันเท่ากับ เอส พี หก นะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาใหม่นะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อกี้เลเวลสองนะครับ ตายครับผมนะ ต่อไปเราจะลองที่อุปกรณ์เลเวลสามบ้างนะครับ เป็น Medium Waste วี ดี วี นะครับ เป็นการเลเวลสาม แล้วก็เป็น N เอ่อ เอ็ม เก้า เอ็น วี จี Black นะครับ การเลเวลสาม เช่นกัน มา เรามาลองยิงที่ตัวก่อนแล้วกันครับผม
หัวนะครับ
ตัวครับตัว
หนึ่งนัดครับ
หนึ่งนัดครับ อ่ะ อีกหนึ่งนัดครับผม อ่าแปลว่าตายนะครับแปลว่าสองนัดตายนะสำหรับชุดเกราะอ่า Medium Vest วี ดี วี นะครับแต่ผมปั๊มปั๊มไว้เพื่อจะไม่ตายนะครับเรามาลองกันว่า อ่าการเลเวลสามเนี่ยหมวกเนี่ยจะสามารถทนกับ damage ของ อ่าปืน เอส พี หก หรือว่าเอ้ย <laughs> เอส วี ดี นะครับที่มี damage เท่า เอส พี หก ได้หรือเปล่ามายิงหัวครับผม
ต้องตายครับสมญานามมาสกี้ฆ่าเพื่อนครับ
กูว่าตายแน่ตายไหม ตายไหมตายฮะอ่าแปลว่าหมวกเลเวลสามไม่สามารถกันได้นะครับผม โอเคกลับเข้ามาใหม่อีกรอบ <laughs> โอเคครับตายอีกแล้วครับ <laughs> แม่ผมนี่คิดว่าเวลสามจะกันอยู่นะครับเอาไม่อยู่นะครับมาต่อไปครับจะเป็นชุดสวัสดอาร์โมนะครับเป็นเอ่อ Protect Level สี่นะครับกับหมวกรักแม่ครับที่กัน Level สี่นะครับอ่ะเรายิงตัวก่อนแล้วกันนะฮะ หนึ่งนัดครับ อีกหนึ่งนัดครับผม โอเคครับแปลว่าประมาณสามนัด ตายแน่นอนนะสำหรับเอ่อ สำหรับชุดเกราะสวาทนะฮะ ซึ่งทำไมผมรู้สึกว่าปืนมันแรงมากกว่าหรือ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหรือเปล่าหรือว่ามากกว่านั้นไม่นี้ไม่มั่นใจ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวผมขอลองเป็นชุดเกราะเลเวลห้าก่อนละกันนะครับชุดเกราะเอ่อ Special Force Armor นะครับว่ากี่นัดตายอ่ะลองยิงที่ตัวครับผม ปังโอเคครับหนึ่งนัดครับยิงต่อครับ สองนัดครับแปลว่าสามนัดตายนะฮะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ โอเคผมขอปั๊มไอ้นี่ไว้ก่อนอีกทีหนึ่งว่าสามนัดตายหรือเปล่า อ่ะยิงมายิงตัวมา มาแปลว่าสามนัดตายเช่นกัน ผมเริ่มหวั่นๆแล้วดิว่า <laughs> ยิงหัวเนี่ยนัดเดียวจะตายหรือเปล่านะสำหรับ การ Protect Level สี่นะครับ ชุดหัวกระบาลเนี่ย มาร์คมัวตายปะ
ต้องตายเว้ยมานอสกี้เท่าอย่างต้องฆ่าเพื่อนให้ตาย
อ่ะ ยิงมา อ้าวไม่ตายนะครับแต่ว่า
ไม่ตายเว้ย
นี่เป็นตัวละครมาวินนะครับ ก็อย่าลืมว่าเป็นมาวินนะฮะ คือถ้าไม่ใช่มาวินน่ะ ตายแล้วครับเพราะว่าเลือดเมื่อกี้อยู่ประมาณปลายเท้าเลยฮะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ อันนี้คืออันนี้ ผมก็ไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า damage มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือหรือหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหรือเปล่า ทิ้งปืนมานะครับอันนี้คือผมก็ไม่ได้มั่นใจในส่วนนี้เต็มร้อยนะครับเพราะว่า status ของปืนเนี่ย จะเท่า SVD MK สอง เป๊ะๆเลยเอ้ย เอ็ม เค เอ็ม เค เป๊ะๆเลยหรือเปล่านะฮะที่เป็น Mark สองนะฮะที่ damage up มา แต่เท่าที่ผมเคยอ่านมารู้สึก damage จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย แต่ว่ามาพอมายิงปุ๊บแปลว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนี่ยิงหัวเดียวตายเลยเหรอวะ <laughs> ชื่อขนาดการเลเวลสี่ นะครับผมเรียกได้ว่า เป็นอีกหนึ่งปืนที่นักสะสมของแรนะครับน่าจะ สนใจกันนะฮะที่จะ หามาสะสมกันไว้นะครับผม นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ <laughs> ไปนั่งดูศพทำไมว่ามึงภูมิใจใช่ไหมมึงยิงกูเนี่ย
ใช่ครับไว้อะไรฮะ
มึงภูมิใจใช่ไหมฮะภูมิใจใช่ไหม
ไว้อะไรครับผม
ภูมิใจใช่ไหมฮะ ฮะ อืมภูมิใจเหรอฮะ ไอ้ยิงไม่โดนเลย อ๋อต้องคลิกคลิกคลิกซูมคลิกซูม โอ้ยไม่โดนเลย เอ้ยไม่โดนงั้น เออไงละมึง แขนโอเคนะครับ <laughs> ก็ไปพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะว่าจะเป็นรีวิวปืนอะไรต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมกับมาก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ